ในระยะอีก สอง เดือนต่อจากนี้จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออกจังหวัดจันทบุรีเป็นจำนวนมาก ทางโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี ได้เตรียมการขอรับบริจาคโลหิตเพื่อเตรียมให้บริการกับประชาชนและนักท่องเที่ยว
ในช่วงของเทศกาลต่างๆ จังหวัดจันทบุรีจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออกเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์ ต่อเนื่องถึงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นช่วงของเทศกาลตรุษจีน และเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาท ทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออกในจังหวัดจันทบุรี ไม่น้อยกว่าวันละ หนึ่งหมื่น คนซึ่งเพื่อเป็นการเตรียมการสำหรับอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ทางโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี ได้มีการเตรียมการขอรับบริจาคโลหิต เพื่อให้ธนาคารโลหิตมีปริมาณโลหิตเก็บสำรอง ไว้อย่างเพียงพอต่อการรักษาผู้ป่วย โดยเฉพาะในยามฉุกเฉิน หากมีโลหิตสำรองไว้เพียงพอ ก็จะสามารถนำมาบริการได้อย่างเต็มที่ ด้านแพทย์หญิงมาเรียมเจตนาจันทร์อายุรแพทย์โรคเลือดดูแลงานธนาคารเลือดโรงพยาบาลพระปกเกล้าเปิดเผยว่าธนาคารเลือดโรงพยาบาลพระปกเกล้าในตอนนี้มีเลือดเพียงพอสำหรับการรักษาผู้ป่วยแต่เลือดที่จะเก็บสำรองไว้ยังคงมีน้อยและในช่วงเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออกจังหวัดเป็นจำนวนมากทางโรงพยาบาลก็มีความจำเป็นต้องมีโลหิตสำรองเพื่อเก็บไว้ใช้ในการรักษาผู้ป่วยและนักท่องเที่ยวที่อาจได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุต่างๆและเป็นการเตรียมรับมือกับปัญหาขาดแคลนโลหิตที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะต่อเนื่องสองเดือนนี้ด้วย
คือสำหรับในภาวะการปกติที่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเนี่ยตอนนี้เราก็หมุนเวียนได้เพียงพอในการใช้ทั่วๆไปกับคนไข้ป่วยในตึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้ว่าในช่วงใกล้ๆเนี้ยค่ะ ตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปเนี่ยที่เป็นเทศกาลท่องเที่ยวเมืองจันทร์เนี่ยช่วงนี้จะมีนักท่องเที่ยวมาเมืองจันทร์เยอะมากค่ะประมาณวันหนึ่งเป็นหมื่นซึ่งเราก็คิดว่ามันจะต้องมีการสำรองเลือดเอาไว้เพื่อใช้ในกรณีถ้ามีเหตุการณ์หรือมีอุบัติเหตุอะไรแบบนี้ค่ะ ไปจนถึง ช่วงที่เป็นไฮซีซั่นของเมืองจันทร์ก็ประมาณช่วงสองเดือนถัดจากนี้ไป ก็ยาวไปจนถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์เลยอะค่ะซึ่งช่วงนี้ก็คิดว่าอยากจะเชิญชวนชาวจันทบุรีนะคะหรือว่าผู้ที่มาท่องเที่ยวก็ได้ค่ะถ้าสะดวกก็อยากให้มาช่วยกันบริจาคเลือดเพื่อเก็บไว้เป็นเป็นเลือดสำรองเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินยามจำเป็นซึ่งคิดว่าเอ่อเป็นการ สนับสนุนให้ความสะดวกกับโรงพยาบาลเพื่อให้มีเลือดสำรองจำนวนเพียงพอแล้วก็เป็นการทำบุญไปด้วยในตัวนะคะ ถ้าใครอยากจะมาบริจาคเลือดก็เตรียมสุขภาพร่างกายให้ดีพักผ่อนให้เต็มที่อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ปลอดภัยทั้งผู้บริจาคด้วยแล้วก็ได้บุญ ไปไปในตัวด้วยค่ะ สถานที่บริจาคก็ให้มา บริจาคได้ที่คลังเลือดที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือจะมีการออกหน่วยรับบริจาคเลือดของโรงพยาบาล เป็นประจำอยู่แล้ว อันนี้ก็จะมี มีแจ้งไปตาม สถานที่ที่เราไปออกเป็นประจำ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ตามอำเภอ แล้วก็ในในตัวจังหวัดก็มีหลายที่ที่ออกเป็นประจำตรงนี้ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ก็เชิญชวนให้มาร่วมกันบริจาคที่หน่วยที่เราออกไปรับบริจาคด้วยก็จะดีนะคะ